นี่เป็นสีดำเงาแล้วก็คิ้วด้วยโครเมียมนะก็ดูสวยงามเลยนะนี่ขนาดตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับผมตัว body เขาเนี่ยเป็น body แบบตัวสูงนะเป็น wide body โป่งเขาจะค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าใช้ล้อเดิมมันจะหุบซุ้มนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูรีเทนนะจะไม่ได้หุ้มหนังเหมือนตัว Mid แล้วก็จะไม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆเลยบนพวงมาลัยควบคุมสวิตช์อะไรไม่มีเลยนะสวิตช์บนพวงมาลัย หน้าจอเครื่องเสียงก็ยังเป็นจอเครื่องเสียงขนาดจอสัมผัสขนาด8นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ดู Google Map อะไรได้ด้วยเบาะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นเบาะหนังเดี๋ยวเซลตุ๊กจัดให้ได้นะครับก็ลองคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของแถมโปรโมชั่นส่วนลดอะไรต่างๆก็ลองคุยกันโดยสรุปนะอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคลิปที่เป็นตัว Z Edition เกรดรุ่น Mid นะถ้าเป็นเกรดรุ่น Z Edition เนี่ยเป็นผมจะเล่นตัวรุ่น สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับและสวัสดี FC ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้ก็มาถ่ายในโชว์รูมก็เช่นเคยครับเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงเซลตุ๊กก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเสียงเบานะอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไงก็ต้อง save ไว้ก่อนนะครับโรคระบาดโควิดยังไม่หมดไปนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเอาล่ะในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับซีรีส์ Hilux Revo รุ่นปรับออปชั่นใหม่โมเดลเยียปี 2021 นะครับแล้วก็ในคลิปนี้มีลูกค้าสอบถามกันมาเรียกร้องกันมาอยากรับชมในเรื่องของเกรดรุ่น Z Edition ที่เป็น 4 ประตูตัว Entry ตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Z Edition 4 ประตูเกียร์ออโต้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาราคา 699,000 บาทอันนั้นจะเป็นรถของคุณลูกค้าที่ผมเตรียมส่งมอบก็อาจจะมีในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วบางส่วนนะครับก็เลยอาจจะทำให้คุณลูกค้ายังไม่เห็นภาพว่ารถเดิมๆจากโรงงานเนี่ยในเกรดรุ่น Entry 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างทีนี้ในคลิปนี้มีรถจอดอยู่บนโชว์รูมพอดีนะครับเนี่ยพี่เขาจอดอยู่แล้วผมก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะครับพาชมรอบคันภายนอกภายในว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวยังไงคุณลูกค้า เตรียมรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเซตุ๊กจะพาไปเจาะทุกรายละเอียดเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับผมไป เอาละครับทีนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Hilux Revo Z Edition 4 ประตูนะครับเกรดรุ่น Entry Gear Auto กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวนะราคาก็จะปรับลง 7,000 บาทราคาตัวรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ 732,000 บาทนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าภายนอกภายในรายละเอียดเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในส่วนของงานดีไซน์ด้านหน้านะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะตัวคิ้วแล้วก็ตัวชิ้นวัสดุสีดำก็จะเป็นแบบดำเงานะนี่ นะครับ นี่เป็นสีดำเงาแล้วก็คิ้วด้วยโครเมียมนะก็ดูสวยงามเลยนะนี่ขนาดตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับผม เกรด Entry กับ Mid จะเหมือนกันแต่จุดที่จะแตกต่างกันระหว่าง Entry กับ Mid ก็คือตัวนี้นะครับไฟหน้า ถ้าเกรดรุ่น Entry เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector เป็นหลอดฮาโลเจนนะยังไม่ใช่ LED นะครับผมแล้วก็นี่ ยังไม่มีตัวไฟตัดหมอกหน้านะก็เช่นเคยครับแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับผม คือเกรด Entry เนี่ยเป็นออปชันที่แบบว่าเน้นใช้งานจริงๆถ้าถามผมนะ ผมก็ว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวรุ่น Entry เนี่ย ก็ถือว่าหน้าหล่อ ค่อนข้างสวยงามไปทีเดียว ไล่มาด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบ16นิ้วนี่ รัดด้วยยางขนาด215นะครับ 65R16 นะนี่ เวลาเราไปเปลี่ยนล้อเนี่ยข้อดีก็คือว่าที่เขาไม่ให้ล้อกระทะมาให้เป็นล้อแม็กมาเนี่ยเวลาเราไป turn ล้อเปลี่ยนล้อเนี่ยเราจะได้ราคาที่ดีกว่าล้อกระทะนะครับ Z Edition ยังไงต้องเปลี่ยนล้อครับผมแนะนำเลย เปลี่ยนเป็นล้อขอบ18นะจะได้ดูเต็มซุ้มนะครับหน้ากว้างด้านหน้าก็9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะ เพราะเนี่ยตัว body เขาเนี่ยเป็น body แบบตัวสูงนะเป็น wide body โป่งเขาจะค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าใช้ล้อเดิมมันจะหุบซุ้มนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับตกแต่งด้วยชิ้นงานวัสดุสีดำด้านนะนี่ แล้วก็มือจับประตู ก็จะเป็นชิ้นงานวัสดุสีดำด้านนะครับโลโก้ Hilux แล้วก็นี่ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็มีมาให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าในการพับกระจกนะครับก็เป็นแบบพับมือนะนี่ พับเก็บมืออย่างนี้นะ ถ้าให้เป็นพับไฟฟ้ามาได้จะดีมากเลยนะครับ ภายนอก ก็ไม่มีอะไรมากนะ สำหรับเจ้า Entry ในส่วนของไฟท้ายนะไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่เป็นแบบ LED Light Guiding นะเหมือนตัว Mid เพราะตัว Mid คุณลูกค้าจะได้ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding แล้วนะครับแล้วก็กันชนท้ายยังไม่มีติดตั้งมาให้จากโรงงาน มือเปิด กระบะท้ายนะครับเป็นวัสดุสีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นมิดจะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วย นะครับ ด้านหลังนะ พวกไล่ฝ้าก็มีมาให้นะเนี่ยพวกไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ มีมาให้แล้วเสาอากาศก็เป็นแบบเสาสั้นนะนี่เดี๋ยวผมให้ดู เป็นเสาอากาศแบบเสาสั้นนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยภายนอกก็ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกับตัวรุ่นมิด จุดที่จะแตกต่างก็คือมีเพียงแค่ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ตัวกระจกมองข้างมือ เปิดประตูนะครับ4บานแล้วก็ มือเปิดฝาท้ายนะครับที่จะใช้วัสดุที่แตกต่างกันนะครับไฟหน้าไฟท้ายก็รุ่นนี้ก็เป็น LED มาละนะครับโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ไฟท้ายเป็น LED Light Guiding นะครับผม ภายนอกก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในพร้อมๆกันเลยครับผมป่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนภายในกันนะครับผมก็ในส่วนของภายในนะตรงบริเวณแผงประตูด้านข้างนะครับก็อย่างที่เช่นเคยครับสไตล์รุ่น Entry ชิ้นงานตัวนี้เขาจะตกแต่งเป็นพลาสติกสีดำด้าน ถ้าเป็นรุ่นมิดนะตรงนี้จะเป็นสีเงินแล้วก็มือเปิดประตู ก็เป็นพลาสติกสีดำด้านนะแต่ถ้าเป็นรุ่นมิดเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะแล้วก็ชิ้นงานตัวนี้ ก็จะเป็นแบบดำด้านนะครับตัวมิดจะเป็นดำเงา แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ บุผ้าเหมือนกันเหมือนตัวมิดนะครับ ที่วางขวดน้ำมีมาให้เหมือนกันใส่ขวด 1.5 ลิตรได้สบายๆส่วนลำโพงถ้าเกรดรุ่น Entry จะมีแค่คู่หน้าเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นมิดเนี่ยจะมีลำโพง4ตำแหน่งก็คือประตูคู่หน้าและประตูคู่หลังแต่ถ้ารุ่น Entry มีแค่ประตูคู่หน้าเท่านั้นนะครับผม มีทับทิมสะท้อนแสงมาให้ด้วยนะที่บริเวณประตูคู่หน้านะครับ แล้วก็ชิ้นงานตัวนี้นะครับตามสไตล์รุ่น Entry เลย สีดำด้าน สีดำด้านนะครับกรอบช่องแอร์ แต่ก็ยังมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ไล่ลงมา ไม่มีสวิตช์ปรับระดับ ไฟหน้านะเพราะว่ารุ่นมิดเนี่ยเขามีสวิตช์ปรับระดับไฟหน้ามาให้นะครับผม ส่วนนี้ก็มือเปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับนี่สังเกตนูนๆเช่นเคย ส่วนตรงนี้ เขาใส่ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวที่เป็นชิ้นงานกันรอยนะเวลาเราขึ้นลงรถเนี่ย ถือว่าออปชันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของตัวเบาะ ก็เป็นเบาะผ้านะครับนี่วัสดุเป็นเบาะผ้านะนี่เดินตะเข็บได้สีเงินนะครับ เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูรีเทนนะจะไม่ได้หุ้มหนังเหมือนตัวมิดแล้วก็จะไม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆเลยบนพวงมาลัยควบคุมสวิตช์อะไรไม่มีเลยนะสวิตช์บนพวงมาลัยจะไม่เหมือนรุ่นมิดนะครับรุ่นมิดเขาจะมีในเรื่องของสวิตช์ควบคุมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบจอสี แล้วก็คุมเรื่องของตัวเครื่องเสียงแต่รุ่น Entry ต้องบอกครับว่าเป็นรถเน้นใช้งานนะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้ตกแต่งรายละเอียดแบบสีเงินอะไรเหมือนตัวมิดนะครับไม่ได้หุ้มหนังเนี่ย ธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็ในส่วนของมาตรวัด มาตรวัดก็มีความแตกต่างจากรุ่นมิดนะครับผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบมาตรวัดแบบออปติตรอน แล้วก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบจอสีเหมือนรุ่นมิดนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบจออนาล็อกธรรมดาเลยแล้วก็พื้นหลังสีดำธรรมดาเลย ตามสไตล์รถใช้งานนะครับ ส่วนไฟหน้าไม่ได้เปิดปิดอัตโนมัติเหมือนตัวมิดนะครับผมเนี่ยเปิดปิดธรรมดานะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนจะไม่มีปรับตั้งหน่วงเวลามาให้เหมือนรุ่นมิดนะครับ แต่ในเรื่องของการปรับพวงมาลัยล่ะ ปรับพวงมาลัยก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ก็คือ สูงต่ำนะครับเข้า ออก ปรับได้4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่ายังดีอยู่ที่ยังให้ออปชันตัวนี้มานะครับผม ทีนี้ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียง หน้าจอเครื่องเสียงก็ยังเป็นจอเครื่องเสียงขนาดจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ดู Google Map อะไรได้ด้วย แล้วก็ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่อง เสียบ USB ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ ใช้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ ในรายละเอียด detail ของหน้าจอรุ่น Mid กับรุ่น Entry Z Edition จะเหมือนกันนะ ไม่มีความแตกต่าง นะครับ ส่วนในเรื่องของสวิตช์แอร์แผงควบคุมแอร์ต่างๆ ก็จะเป็นแอร์แบบธรรมดานะ ไม่ใช่แอร์ออโต้แล้วก็มีช่องไฟ power outlet มาให้ 2 ฝั่งนะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางตรงบริเวณฐานเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ มีที่ใส่ของมาให้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ตำแหน่ง โหมดควบคุมการขับขี่ โหมด Eco โหมด Power นะครับ กดเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ ส่วนในเรื่องของฐานเกียร์ ฐานเกียร์ก็ตกแต่งตรงขอบนี้เป็นสีดำ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น Mid เขาจะเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ แล้วก็หัวเกียร์จะไม่ได้หุ้มหนังนะ ก็เป็นแบบหัวเกียร์ธรรมดาเลย แล้วก็ไม่มีตัด แถบสีเงิน ก็คือดำล้วนเลยนะครับ ตามสไตล์ ตัวเริ่มต้นนะครับผม ตรงนี้เช่นเคยก็เก็บของได้กระจุกกระจิกนะครับ ส่วนในเรื่องของเบรกมือก็ไม่ได้มีหุ้มหนังอะไรลักษณะเหมือนกัน ตรงที่พักแขนตรงกลางนะครับ ไม่ได้หุ้มผ้าเหมือนเกรดรุ่นมิดนะเนี่ย เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับผมแล้วก็ เก็บของก็ได้พอสมควรนะ ถัดมาในส่วนของแผงบังแดดนะครับแผงบังแดดก็ตามสไตล์ Revo เช่นเคยครับตรงฝั่งคนขับจะไม่มีกระจกนะมีที่เก็บนามบัตรมาให้นะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงแบบธรรมดานะ ไม่ได้ตัดแสงออโต้ ไฟส่องห้องโดยสารนะครับ เป็นแบบธรรมดานะไม่ใช่ LED แล้วก็ มีกล่องเก็บแว่นมาให้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้มีกระจกมาให้อยู่นะครับนี่ กระจกเขามีมาให้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของช่องแอร์ปกติเลยนะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ นะครับเปิดใช้งาน อยู่ในตำแหน่งที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ เช่นเคยตรงนี้ก็จะมีไฟบอก การทำงานของถุงลมนิรภัยฝั่งที่ผู้โดยสารตอนหน้านะครับแอร์แบ็กในรุ่นนี้ก็เช่นเคยครับเป็นมาตรฐานของ Hilux Revo ก็คือ3ตำแหน่งด้วยกันก็คือจะมีอยู่ตรง พวงมาลัย หัวเข่าคนขับแล้วก็ ผู้โดยสารตอนหน้าข้างคนขับ3ลูกนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็ทำเป็นกล่องเก็บของนะแต่ว่าจะไม่มี cool box ให้นะครับเนี่ยไม่มี cool box ไม่มีตัวช่องลมแอร์มาให้ไม่มีนะครับ เก็บของได้เก็บเอกสารอะไรได้แต่ไม่มี cool box เหมือนตัวรุ่น Mid แล้วก็ตรงนี้เก๊เก็บของตรงกลางเช่นเคยครับไม่มีหน่วงเนี่ย กด ปั๊บปล่อยร่วงเลยนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะแล้วก็นี่ผมให้ดูเบาะใกล้ๆเบาะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นเบาะหนังเดี๋ยวเซลตุ๊กจัดให้ได้นะครับก็ลองคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของแถมโปรโมชั่นส่วนลดอะไรต่างๆก็ลองคุยกันนะครับว่าเราจะเลือกเป็นอุปกรณ์ตกแต่งหรือจะเลือกเป็นส่วนลดหรือว่าจะเฉลี่ยครึ่งๆกลางๆก็มาคุยกันนะครับผม รายละเอียด ผู้โดยสาร ตอนหน้านะครับ ห้องโดยสารส่วนหน้าแถวหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นรถที่เน้นในเรื่องของออปชันเน้นใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่ามีฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายนักอาจจะมีบางอย่างที่ถูกลดทอนไปจากรุ่น Mid นะครับแต่ถามผมนะผมมองว่ามันก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะสำหรับออปชันที่เขาให้มาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารแถว2กันครับว่าเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดห้องโดยสารแถว2พร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะในส่วนของแผงประตูนะครับเช่นเคยก็คือพลาสติกอัดขึ้นรูปเช่นเคยตกแต่งด้วยแถบสีดำเช่นเคยแล้วก็ตรงนี้ก็มือเปิดเป็นแบบสีดำด้านเช่นเคยนะครับ นี่ก็ดำด้านเหมือนกัน หุ้มผ้า ใส่ขวดน้ำได้ใส่เอกสารได้เล็กน้อยตัวนี้ก็ทำช่องไว้ให้นะครับแต่ไม่ได้ใส่ตัวดอกลำโพงให้นะ ก็ ตัวดอกลำโพงมีแค่คู่หน้าเท่านั้นประตูคู่หลังเขาแค่ทำช่องมาไว้ให้เฉยๆนะครับผม ตรงนี้ก็มี เดินตะเข็บได้หลอกให้ด้วยนะ แต่ไม่ได้หุ้มหนังนะครับเนี่ย แข็งๆชัดเจนนะครับ ในส่วนของ เบาะ หลังนะก็มีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับนี่ มีมาให้แล้วก็ที่แขวนของเหนือศีรษะมีมาให้ มือจับเหนือศีรษะนะครับมีมาให้3ตำแหน่งนะนี่ มือจับเหนือศีรษะ นะครับแล้วก็ข้างบนตรงฝั่งนี้มีมาให้นะเนี่ย มีมาให้แต่ฝั่ง คนขับไม่มีเนี่ยฝั่งคนขับ เห็นไหมครับฝั่งคนขับไม่มีนะ แล้วก็เบลต์ของผู้โดยสารตอนหน้าคู่หน้าปรับระดับสูงต่ำได้นี่ โอเคเลย ส่วนตรงนี้ไม่ได้มีเสาขึ้นรถให้นะครับในตัวเตี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นร่องไว้ให้เราเกี่ยวได้อยู่นะนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เขาจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับแต่เนี่ยเขาจะทำเป็นร่องไว้เลยเนี่ย ผมให้ดูทำเป็นร่องไว้ให้เลย เกี่ยวขึ้นรถนะครับผม ก็ถือว่าออปชันที่ให้มาก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลัง จะยังไม่มีในเรื่องของช่องแอร์แถวหลังนะครับแล้วก็ยังไม่มีในเรื่องของจุดชาร์จมือถือนะครับตัวชาร์จ USB ช่องชาร์จอะไรพวกนี้ยังไม่มี เบาะหลังเขาก็จะมีตัวนี้ที่ตะขอ ไว้แขวนของอะไรได้เนี่ยเบาะคู่หน้าเลยนะมีมาให้ แล้วก็ กระเป๋า เก็บเอกสารอะไรพวกนี้หลังเบาะเนี่ยมีมาให้คู่หน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับออปชันตัว Entry ก็ไม่ขี้เหร่นะก็ถือว่าออปชันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับแล้วก็เวลาขึ้นรถเช่นเคยนี่ ตรงชายประตูก็มีพลาสติกกันรอยมีมาให้แล้วนะครับผม ทีนี้ในส่วนของเบาะล่ะ ดึงเชือก พับขึ้นได้แบบนี้นะครับพับขึ้นได้แค่เฉพาะตัวรองนั่งนะตัวพนักพิงพับไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เช่นเคยนะก็มีเป็นช่องเก็บ พวก ชุดเครื่องมือแล้วก็ตัวแม่แรงนะครับมีมาให้ ตัวเอ็นที่ ห้องโดยสารแถว2ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เพิ่มเติมครับก็ เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดของตัว Eco Sticker ด้วยนะที่เขามีติดมาที่ตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะของตัวรถทั้งในเมืองนอกเมืองโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ 6.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรก็เฉลี่ยอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่เขาแยกมาให้ด้วยนะสภาวะ ในเมือง 8.0 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนอกเมือง 5.8 ลิตร ต่อ 100 กิโลเมตรเฉลี่ยนี่ 6.6 นะครับใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าตัวเครื่อง 2004 ผมมองว่าน่าอยู่ประมาณ 12-13 โลลิตรโดยประมาณถ้าขับประหยัดประหยัดก็ 15 ก็มีโอกาสนะครับ ทีนี้ในเรื่องของส่วนข้อมูลตัวรถต่างๆนะครับ น้ำหนักตัวรถก็ประมาณเกือบ2 ตันนะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็รองรับได้ถึง B20 นะครับนี่ ได้ถึง B20 นะ แล้วก็รายละเอียดก็จะเป็นพวกไฟหน้าฮาโลเจน multi-reflector กระจังหน้าสีดำเมทัลลิกพร้อมคิ้วโครเมียมมือเปิดประตูสีดำกระจกมองข้างสีดำปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวล้ออลลอยขอบ16 นิ้วนะครับสีภายในเป็นสีดำเบาะผ้าสีดำ กระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้านะครับพร้อมป้องกันการหนีบนะครับด้านคนขับนะ กุญแจรีโมทก็เป็นแบบ jackknife key พวงมาลัยและหัวเกียร์ก็หุ้มด้วยยูริเทนนะครับผม หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็รองรับนะมี USB Bluetooth รองรับนะครับระบบความปลอดภัยก็อย่างเช่นเคยครับระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อกแล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD ถุงลมนิรภัยมี 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะสำหรับออปชันที่เขามีมาให้ แล้วก็ราคาครับ เช่นเคย 732,000 บาทสีขาวนะแต่ถ้าเป็น ตัวสีอื่นที่เป็นไม่ใช่สีขาวนะครับราคาอยู่ที่ 739,000 บาทก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาไปรับชมรายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถ Z Edition เกรดรุ่น Entry 4 ประตูนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 บาทแต่คันนี้สีขาวราคาอยู่ที่ 732,000 บาทก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรีวิวกระบะ4ประตู Z Edition เกรดรุ่น Entry นะครับแต่คันนั้นน่ะมันเป็นรถของคุณลูกค้าที่มีติดอุปกรณ์ไป บ้างนะครับแล้วก็คันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นรถโชว์ยังไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเป็น standard เดิมๆจากโรงงานนะก็เลยมาถ่ายให้คุณลูกค้าได้รับชมจะได้เห็นภาพกันนะครับ ก็โดยสรุปนะอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคลิปที่เป็นตัว Z Edition เกรดรุ่น Mid นะถ้าเป็นเกรดรุ่น Z Edition เนี่ยเป็นผมจะเล่นตัวรุ่น Entry นะครับอย่างที่ผมบอกราคามันต่างกันอยู่ราวๆประมาณ 60,000 กว่าบาทประมาณนี้ แต่ว่าจุดออปชั่นผมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อาจจะแตกต่างกันเรื่องของความหล่ออย่างเช่นภายนอกก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ไฟท้าย LED Light Guiding นะครับแล้วก็กระจก มองข้างตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมมือเปิดประตูก็ตกแต่งด้วยโครเมียมมือเปิดฝาท้ายก็เป็นโครเมียมนะจุดที่แตกต่างกัน ภายนอกก็ต่างกันแค่นี้เอง แล้วก็ในส่วนของภายในนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่อะไรพวกเนี้ย ที่มันแตกต่างกัน นะครับ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะ ถ้าถามผมนะ ส่วนต่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกราคาส่วนต่างก็อยู่ที่ 60,000 บาทเนี่ยผมเอาส่วนต่างเนี่ยมาเปลี่ยนล้อนะครับ หรือจะไปเปลี่ยนใส่ในเรื่องของไฟหน้าไฟท้ายเพื่อเพิ่มความหล่อแค่นั้นเองครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆ ผมมองว่ามันก็ยังใช้งานได้ มันก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ แม้ว่าออปชันพวกนั้นมันจะหายไปที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าระหว่างรุ่น Entry กับตัว Mid Z Edition คุณลูกค้าจะเล่นเกรดไหน แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าลูกค้ามองเกรดรุ่น Mid เนี่ย ลองไปเทียบตัวที่เป็นยกสูงเกรดรุ่น Entry นะครับ ลองเทียบราคา ลองเทียบออปชันดูนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำ Entry Prerunner ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้ว ออปชันใกล้เคียงกับรุ่น Mid เผลอๆบางจุดก็จะดีกว่าอย่างเช่น Entry Prerunner กระจกมองข้างพับเก็บด้วยไฟฟ้านะ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่น Mid Z Edition พับเก็บมือนะครับ แล้วก็รุ่น Mid Z Edition ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนล้อ Entry Prerunner ไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อใช้เดิมๆจากโรงงานได้เลย ก็ลองเลือกดูนะครับ ในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นนะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าฟรีดาวน์ดาวน์ต่ำ ดาวน์สูงๆ รับดอกเบี้ยพิเศษ หรือจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน หรือถ้าไม่เอาอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน จะเอาเป็นส่วนลดพิเศษก็ได้ ก็ลองเลือกดูนะครับ หากสนใจก็โทรติดต่อสอบถามเซลล์ตุ๊กได้ที่เบอร์โทร 0618213464 Line ID TWOK8110 นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของช่องเซลตุ๊กนะครับ The TooK Toyota นะครับ เดี๋ยวเซลตุ๊กก็จะถ่ายคลิปมาให้รับชมเรื่อยๆ แล้วก็หาก อยากชมรถรุ่นไหนนะครับ หรือมีข้อสงสัยตรงไหนในเรื่องของการใช้งานก็ลองสอบถามมาได้นะ ถ้าเกิดผมทำคลิปให้ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Hilux Revo Z Edition ตัว 4 ประตูเกรดรุ่น Entry เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ยังไงพบกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ